มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวอยุทงอยุทาบรรยากาศเย็นสบายได้อมื้อนี้
ลมพัดวีวี
อืมกินข้าวเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ลูกใบมาตัดใบเขาพี่น้องกะว่ามื้อนี้เอาสิเอาจักให้ดอกจักสิได้พอให้บ่บู้มื้อเนี่ยอยากเขาก่อนได้ขึ้นมาก่อน เขามันงามโพดแล้วมาตัดใบออกก่อนยานมันล่มงามหลายก็ยากบ่งามก็ยากพี่น้องเอ้ยป้าพันธุ์ได้หยังกินเนี่ยตู้พี่น้องเพิ่นเนาะเรียกไง
ปิ้งไก่อันมันเหลือมื้อเช้านี่
อืม
แล้วก็ต้มไข่เป็ดปิ้งตับไข่ก็เหลือแต่มื้อเช้านี่ล่ะ
นี่เนาะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาอยู่นะก็ได้กินพี่น้อง ดีดีพ่อค้าก็ได้โทรปุ๊บสั่งปั่นมาส่งปับเลย
โอ้ขนาดข่อยมานาเด้นี่ข่อยหิวข้าว
เออส่งสั่งเลยครับ มีก๋วยเตี๋ยวมีกาแฟครับ ชาไทย สั่งได้ทุกเวลาครับ
ย่านลุงไม่หิวข้าว
มาตก
ย่านบ่ได้กินส่งฮอดนะ
ต้องหอนครับต้องหอนหมองไหม
แม่นดีบ่ดีแล้วว่าอันที่ให้แกะถุงให้บ่ว่าซั่นแล้วว่าดีคัก
ดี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 
อืม ขนาดอยู่นะก็ได้กินแม่ก็ออกมาส่งนะพี่น้องคักแท้
มื้อนี้กะว่าสิเอาจักแล้วจักให้มันสิแล้วบ่พี่น้อง อากาศดีได้มื้อเนี่ยบ่ฮ้อน ตอนเช้านี่ฝนตกนิดปล่อยๆอย่างดีเลยเดี๋ยวนี้ก็บดครึ้มฟ้าครึ้มนั่นด้วยเป็นไรเนาะพี่น้องเนาะพี่เอเตอร์เนาะป้าพันเป็นไหนเดือนเนี่ยเป็นตาเลดถอนน้ำเพลินบอกฮะ
ยิ้มออกอยู่น้อยๆ
ยิ้มหักเลยเนี่ย
อืมยิ้มยิ้มบ่แฮง
แต่ที่เลดถอนน้ำเพลินนี่ดอกพี่น้องลุงใบขอบคุณนะที่สนับสนุนลุงใบที่คอยกดไลค์คอยคอมเมนต์ให้ลุงใบครับลุงใบขอบคุณนะนะขันบ่มีพี่พี่น้องกะลุงใบกะบ่ได้ถอนน้ำเพลินหรอกก็ดีอยู่เดือนนี้พอได้ถอนน้ำเพลินอยู่ยังก็ขอบคุณระบบที่เมตตาดันลุงใบไปหาพี่หาน้องลุงพี่น้องกะดีอยู่ช่วยกดไลค์ช่วยคอมเมนต์อยู่ลุงใบขอบคุณหลายๆเด้อตาพันขอบคุณ
อืมขอบคุณขอบคุณค่ะ
แต่บ่มีพี่น้องลุงใบกับกะจิบ่ได้ถอนน้ำเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณนะขอบคุณอีกอืมแล้วก็ลุงใบกะ
ว่าอย่างนี้ล่ะลุง
ลุงใบกะจะกินเก่าได้ป่ะเนี่ยเอาทำมีกันนะพี่น้องคลิปเนี่ยลุงใบกะสิเป่า กินเป่าทำงานไปยืนก็ยืนกินน่ะพี่น้อง
เปล่าคักดิลุง
เออยานบ่แล้วบ่เอาหลายดอกเมียเอาให้เดียวก็พอแล้ว ให้เดียวก็สิกลับบ้านแล้วไปหาถ่ายคลิปพระท่านได้ถ่ายมีคลิปลงอยู่มื้อเนี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณ FC หลายๆนะพี่น้องที่คอยสนับสนุนไหมกราบ